พี่กันใส่น้ำมันหมูหรือน้ำมันอะไรคะ
น้ำมันหมูค่ะ แต่ไม่ต้องใส่
เยอะ
เยอะเพราะว่าเป็นหมูสามชั้น วันนี้เราจะทำน้ำพริกน้ำหน่อใส่หมูสามชั้น น้ำพริกน้ำหน่อคืออะไร นี่ดอกข่านะคะ ใบมะกรูด นี่ สิ่งนี้คือหน่อไม้ดองลวกน้ำร้อน1รอบ แล้วเอาไปตำนะคะ พริกแกงประกอบไปด้วย พริกแห้ง 11 เม็ด พริกขี้หนู แห้งเป็นพริกกะเหรี่ยงด้วย หอมแดง 5 หัว กระเทียม 1 หัว กับกะปิครึ่งช้อนโต๊ะ ตำเครื่องแกงเข้าด้วยกัน แล้วก็เอาหน่อไม้ดองที่ต้มเสร็จแล้วค่ะ ลงไปโขลกเลย โขลกแบบนี้เลย เสร็จแล้วเราก็เอาหมูสามชั้นนะคะ มาผัด กับน้ำมันหมู น้ำมันหมูซื้อได้ที่กาดสวนพยอมออนไลน์นะคะ พอหมูเริ่มตึงๆตัวค่ะ <coughs> ก็ใส่ หน่อไม้ที่ตำกับพริกแกง แต่กี้ลืมบอกไปพริกแกงมีตะไคร้กับข่าด้วย แต่นิดเดียวนะคะ ไม่เยอะ <coughs> มันเป็นอาหารที่ค่อนข้างแปลกนะคะ เอาหน่อไม้ดองมาต้ม ต้มแล้วสะเด็ดน้ำ แล้วเอาไปตำกับเครื่องแกง พอตำกับเครื่องแกงแล้วก็เอามาผัด สิ่งนี้พอทำเสร็จแล้วค่ะ กินกับผักสด กินกับมะเขือเปราะเข้ากันมากที่สุด แตงกวาด้วย นี่เราผัดอยู่นานเหมือนกันนะคะ คอยเหยาะน้ำนิดๆ อาติ๊กเอาน้ำมาเหยาะนิดนึงมันแห้งไป เหยาะน้ำได้คลุกคลิก พอเหยาะน้ำเราจะเร่งไฟ แล้วก็ใส่น้ำปลาใส่ผงชูรสค่ะ ผงชูรสใส่แล้วใส่อีกได้ น้ำปลาให้ใส่ขอบๆ ใส่ให้โดนกระทะ มันจะได้หอม โอเคพอละ <coughs> ใส่เลย แล้วก็ใส่ดอกข่าครึ่งหนึ่ง แล้วก็ใส่ใบมะกรูด ครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวเก็บไว้ใส่แกงด้วย แล้วก็เอาใบโหระพามาใส่ครึ่งหนึ่ง นี่โหระพาเก็บจากในสวนนะคะ นี่สดมาก โหระพาปลูกเอง ปลูกในกระถางนี่นะคะ <coughs> ทำไมปลูกโหระพาได้งามขนาดนี้ใส่ปุ๋ยค่ะ 16 16 16 เสร็จแล้วน้ำพริกน้ำหน่อนะคะ ต้องได้หน่อไม้ดองที่ดองไม่เกิน3วันนะคะ เป็นหน่อไม้ดองน้ำเปล่า เอาหน่อไม้สดแช่น้ำเปล่าไว้3วันหรือน้ำซาวข้าวก็ได้ หรือ1วันก็ยังอร่อย แค่1วันหรือ2วัน เอาแค่แบบแกล้งๆดองอ่ะ ปิดไฟได้ค่ะ เสร็จแล้ว โอ้ ควัน ปิดไฟไปแล้ว เติมกระเทียมเจียวนิดนึง เคล็ดลับ ทีแรกคิดว่าเสร็จแล้วนะ แล้วก็เอ้า ใส่อีก ใส่ได้อีกค่ะ ถ้าเราใส่กระเทียมเจียวมันจะอร่อยขึ้น แล้วก็คลุกเลย อันนี้คือใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่พี่แขกอะสั่งกระเทียมเจียวจากสันขยอมมา แล้วพี่แขกก็พบว่า ถ้าคลุกกระเทียมเจียวอะ มันจะแซ่บ มันจะนัว ติ๊กบอกว่าใส่หมูสับอร่อยกว่า